สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Charisma สี่ห้าหก Channel เช่นเดิมนะคะและนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และเดือนนี้เรามีอีเวนต์ใหญ่นะคะ นั่นก็คือพระราหูกำลังจะย้ายนั่นเองค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็อยู่ไปอีกปีครึ่งเลยค่ะ พลังงานของพระราหูนะคะ มีทั้งด้านดีนะคะ แล้วก็ด้านไม่ดีเหมือนดาวดวงอื่นๆเลยค่ะ ด้านดีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงินโชคลาภนะคะเป็นอะไรที่ได้มาง่ายๆก้อนโตค่ะ มีความเฉลียวฉลาดแพรวๆนะคะ และมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจค่ะ หาเงินเก่งหมุนเงินเป็นนะคะ ส่วนพลังงานทางด้านลบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอบายมุขนะคะ อะไรที่มันเทาๆแบบนี้นะคะ ความลับความลึกลับนะคะ บางทีเนี่ยฉลาดแกมโกงเกินไปนะคะ ออกไปแนวโกงซะด้วยซ้ำ ใช้เงินมือเติบนะคะ สายเปย์ค่ะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แบบนี้นะคะจริงๆแล้วชามีคลิปนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของดาวต่างๆนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูได้เลยค่ะ ชาทำมาแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ และสิ่งที่บอกทุกคนในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าการอ่านพลังงานดาวประจำเดือนแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ เจาะจงที่คนใดคนหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าชาเนี่ยไม่ทราบพื้นดวงของคุณนะ อะไรที่ฟังแล้วดีนะคะเอาไปทำตามค่ะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ แต่อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ชาก็แค่ทำนายตามพลังงานดาวที่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ขอทุกท่านไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ
ลัคนาราศีธนูนะคะ ราหูหรือว่าหมายเลขแปดค่ะ เป็นเจ้าบ้านสังคม แล้วก็จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก ค่ะ อยู่ยาวนะคะ ปีครึ่งไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกแปด เลยค่ะ ราหูย้ายในครั้งนี้นะคะ เงินเข้าค่ะ แต่จะไปเข้าที่สมาชิกในครอบครัวของคุณนะคะ ทั้งพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา ลูกหลานนะคะ พวกเขาเหล่านี้จะหาเงินได้เยอะเลยค่ะ เยอะถึงขั้นผิดหูผิดตากันเลยทีเดียว ก็คือเป็นเงินก้อนเป็นกอบเป็นกำแบบนี้เลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องที่มาของเงินค่ะ เพราะว่าราหูเนี่ยคืออะไรที่เป็นอบายมุขอะไรที่เป็นลับลมคมใน หรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องเทาๆไม่โปร่งใส อันนี้ถ้าสามารถเตือนกันได้ก็ควรทำนะคะ เพราะว่าการที่ใช้วิธีหาเงินมาแบบไม่ถูกต้องผิดศีลธรรมไปทำร้ายใครโกงใครหรือว่าผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะย้อนกลับมาเล่นงานคุณในภายหลังตอนที่ราหูอยู่ในบ้านที่ความหมายไม่ดีเช่นความเสียหายนั่นเองค่ะแต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็อาจจะเป็นงานที่ไม่มีใครทำมาก่อนงานแปลกๆนะคะ งานที่ต้องทำตอนกลางคืนเท่านั้น ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นงานที่ไม่ดีเสมอไปนะคะ ตัวอย่างเช่น เปิดร้านอาหารกึ่งผับตอนกลางคืน แบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาจริงๆแล้วนะคะ จะประกอบอาชีพอะไรนะ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณค่ะ ชาไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายเนาะ แต่ขอให้จำไว้ว่าทุกการกระทำมีผลที่ตามมาเสมอค่ะ เป็นกฎที่ไม่มีใครสามารถหนีพ้นนะ นั่นก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง และปีครึ่งนับจากนี้คุณจะมีความสุขกับครอบครัวค่ะ รักใคร่สามัคคีกันดี มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แต่ก็จะมีเรื่องวุ่นวายบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกบ้านก็เป็นกันหมดแหละ แต่พลังงานของราหูเนี่ยให้อิทธิพลทางด้านบวกมากกว่าค่ะ ขอแค่อย่าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมาย หรือว่าผิดศีลธรรมเลยนะคะ เช่นไปเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นดาวอังคารหมายเลขสามนะคะ เจ้าบ้านบริวารหรือว่าความเสียหายค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ช่วงนี้อยากมีโชคก็ต้องขยันนะคะ อยู่นิ่งๆไม่ได้ ต้องออกแรง ต้องลุยกันหน่อยค่ะ ดาวอังคารเวลาเข้าบ้านดีเนี่ยให้นึกอย่างแรกเลยค่ะ คือความขยันความสู้งานนั่นเองนะคะ ลุยไปเลยค่ะ และความโชคดีของคุณเนี่ยก็จะมาจากลูกหลานทายาทคนใหม่ให้โชคแบบนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงเด็กคนอายุน้อยกว่า ลูกน้องหรือว่าคนที่อยู่ในโอวาทของคุณนะคะ และอะไรที่เคยเสียไปแล้วก็จะได้คืนนะคะ เช่นถ้าคุณเนี่ยเคยทำโทรศัพท์หาย ก็จะมีคนมาส่งคืนนะคะ แต่ว่าอย่าทำอะไรหายเลยจะดีกว่าค่ะ และช่วงนี้ค่ะ ไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ช่วงนี้เสี่ยงมากนะคะ เพราะฉะนั้นรอให้ดาวย้ายก่อนดีกว่าค่ะ ลำดับต่อมาคือดาวพุธค่ะ หมายเลขสี่เป็นเจ้าบ้านความรัก การงานนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ นอกจากความขยันแล้วการเดินทางก็จะให้โชคเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะไปติดต่อเจรจานะคะ การพบเจอผู้คนค่ะ ไม่ว่าจะไปเจอตัวเป็นๆนะคะ หรือออนไลน์ ค้าขายได้กำไรดีแบบฟลุกๆง่ายๆนะคะ ยิ่งถ้าคุณน่ะเป็นคนที่พูดเป็นมีวาทศิลป์มีโชคแน่นอนค่ะ คนโสดอาจจะได้สละโสดแบบไม่ตั้งใจนะคะ แบบอุ๊ยไม่ได้คาดคิดไว้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ใช่คนที่คิดไว้ด้วยนะคะ เป็นไปได้ แต่ถ้าเขาคนนี้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ทำให้คุณมีความสุขก็ลองเปิดใจดูได้นะคะ เพราะว่าพลังงานดาวช่วงนี้เรื่องความรักดีค่ะ และการงานช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ สร้างชื่อเสียงให้คุณ ทำคะแนนกับเจ้านายนะคะ หมายถึงว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อาจจะสร้างชื่อเสียงให้คุณนะคะ อาจจะได้รับรางวัลอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ หรือได้รับการชื่นชมนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้หน้านะคะ แล้วก็ได้คะแนนจากเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ค่ะ ส่วนคนที่หางานอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณกำลังหางานอยู่นะ ลองทักทายถามเพื่อนฝูงคนรู้จักดูนะคะ อาจจะได้งานหรือว่าโอกาสใหม่ที่ดีๆค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งเป็นเจ้าบ้านความเจริญค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ มีดาวถึงสามดวงอยู่ที่บ้านโชคลาภเลยค่ะ เป็นช่วงที่โชคเข้าข้างคุณจริงๆ มีเกณฑ์ได้รับความก้าวหน้าบางอย่างนะคะ แบบที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดฝันมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือน เป็นที่รู้จักได้รับการยกย่องได้รับเกียรติแบบนี้นะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะตั้งใจทำงานนะคะ ทำผลงานให้ดี ตั้งใจทำมาหากินเท่านั้นเองนะคะ คุณอาจจะไม่ได้หวังเรื่องเหล่านี้เลยนะคะ แต่ก็จะเป็นสิ่งที่คุณได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ขอยินดีด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยคู่ควรแล้วค่ะ สรุปเลยนะคะ ลัคนาราศีธนูค่ะ ราหูย้ายในครั้งนี้นะคะ คนในครอบครัวของคุณค่ะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นลูกหลาน คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาใครก็ได้นะคะ ที่เป็นคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวค่ะ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ แต่คุณก็ต้องดูอีกทีค่ะ ว่าที่มาของการเงินของเขาเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยค่ะ แต่ก็เป็นไปได้นะคะว่าที่มาของเงินเหล่านี้อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่คาดไม่ถึงมาก่อน เป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำแล้วคุณทำแล้วได้เงินดีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน และช่วงนี้ค่ะมีดาวสามดวงนะคะ เข้าบ้านโชคลาภค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ขยันเข้าไว้ค่ะ โชคของคุณก็จะมาจากความขยันของคุณนะคะ มาจากการเดินทาง มาจากคนอายุน้อยกว่าบริวารคนที่อยู่ในโอวาทนะคะ แต่ให้ชะลอเรื่องการลงทุนค่ะคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ไม่ใช่คนที่คิดไว้ค่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่แอบชอบ แต่เขาอาจจะดีกับคุณก็ได้แบบนี้นะคะ และจะดีไม่ดีนะคะ ก็คุณสามารถตัดสินใจเองได้เลยค่ะ จะมีโชคเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเพิ่มเงินเดือน คนที่หางานอยู่ก็อาจจะได้งานในช่วงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่พลังงานของดาวเนี่ยนะคะ ทั้งราหูและดาวทั้งสามดวงที่เหลือค่ะ ส่งเสริมเรื่องการเงินและการงานโชคลาภดีมากๆเลยนะคะ
และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคมนะคะ พลังงานของพระราหูเนี่ยนะคะ จะอยู่กับเราไปปีครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ จะเป็นทั้งด้านดีหรือว่าด้านร้ายเนี่ยนะคะ นอกจากพื้นดวงแล้วก็พลังงานดาวค่ะ อยู่ที่การกระทำของตัวคุณด้วยนะคะ ชาบอกเลยนะคะว่าคนเราค่ะ ถ้าศีลครบนะคะ แล้วมีความกตัญญูรู้คุณค่ะ พลังงานร้ายๆหรือว่าลบๆนะคะ จะทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ และใครนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะ พลังงานดาวเนี่ยไม่ใช่เลย เป็นไปได้ค่ะว่าลัคนาของคุณเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ราศีก็คือวันเดือนปีเกิดค่ะ แต่ว่าลัคนาเนี่ยคือเวลาเกิดของคุณ ถ้าคุณฟังแล้วเนี่ยยังไม่ตรงนะคะ คุณสามารถไปหาลัคนาของตัวเองได้ค่ะ และชาก็มีโปรแกรมตรวจลัคนาฟรีมาให้คุณค่ะ คุณสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้ดังนี้เลยค่ะ แอดซินแส อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดนะคะ แอด Z I N Z A E แบบนี้นะคะ สอง ใส่รายละเอียดของคุณลงไปค่ะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่จะทำให้คำทำนายเนี่ยแม่นยำเข้าไปอีกก็คือเวลาเกิดของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ สาม ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรี สามสิบ วัน ใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยค่ะ นั่นก็คือ N A N A T นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมใส่โค้ดเชิญนะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรีเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ กดผูกดวงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถตรวจดวงชะตาของตนเองในเรื่องต่างๆได้แล้วค่ะ แถมเมื่อเวลามีดาวย้ายตำแหน่งนะคะ โปรแกรมเนี่ยก็จะแจ้งเตือนและมีคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเลยค่ะ เหมือนมีซินแสมาอยู่ข้างๆกายตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเนี้ยมีประโยชน์กับคุณแล้วคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่าชอบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเติมเงินเพื่อใช้งานต่อได้นะคะ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้ว จะมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ต่อก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณสามารถลบโปรแกรมนี้ทิ้งได้เลยค่ะ หรือจะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มใดๆ และไม่มีการขอข้อมูลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้สามารถสบายใจได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้งานดูค่ะ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้หมอดูแม่นๆเลยนะคะ พูดไปจะหาว่าชาโม้ ลองไปพิสูจน์กันเองก็แล้วกันค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกชาด้วยนะคะ และชาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังของชานะคะ สุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามา และอย่าลืมคิดดีทำดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ